อาการคันที่มีสาเหตุมาจากเลือด อาการคันที่มีผดผื่นคัน หรืออาจคันแต่ไม่มีผดผื่นก็เป็นได้ ที่อาจเกิดจากคุณภาพของเลือด มีเลือดเสียมาก เลือดไม่ดี ซึ่งหมายถึงการมีของเสีย หรือสารเคมีในเลือดผิดปกติ เช่นยูเรีย ฟอสเฟต ฮิสตามีน หรือภาวะเลือดข้นผิดปกติ ซึ่งกระตุ้นปลายประสาทให้รู้สึกคัน น้ำเหลืองไม่ดี เลือดน้อย และในผู้ที่มีปัญหาเลือดจาง อวัยวะที่คอยดูแลเลือดคือม้าม และม้ามยังดูแลเรื่องภูมิคุ้มกันอีกด้วยค่ะ ดังนั้นผู้ที่ม้ามไม่ดี เลือดก็จะไม่ดี ภูมิคุ้มกันก็จะไม่ดีตามไปด้วย จะทำให้ติดเชื้อง่าย และอาจเกิดอาการคันที่ผิวหนัง ส่วนสาเหตุที่ทำให้ม้ามไม่ดี จะเริ่มจากลำไส้ค่ะ คือลำไส้สกปรก มีของเสียสะสมตกค้าง เมื่อของเสียและสารพิษไม่ถูกขับออกก็จะวนกลับเข้าสู่กระแสเลือด เมื่อของเสียในเลือดมาก จึงทำให้เลือดไม่มีคุณภาพ เลือดเสีย ซึ่งจะส่งผลให้เกิดปัญหาเลือดจางตามมา และเมื่อของเสียในเลือดเกิดขับออกไม่ทัน และมากขึ้นมากขึ้น ของเสียก็จะถูกผลักออกที่ผิวหนังในที่สุด กลไกที่เลือดไม่ดีทำให้เกิดการคัน หนึ่ง ของเสียในเลือดสะสม พบในโรคไตเรื้อรัง ยูเรีย ฟอสเฟต พาราไทรอยด์ฮอร์โมนสูงในเลือด สารเหล่านี้กระตุ้นปลายประสาทผิวหนัง คันทั่วตัวอาจไม่มีผื่น สอง สารฮิสตามีนในเลือดสูง ฮิสตามีนเป็นสารที่ทำให้เกิดอาการคัน บวม แดง พบในโรคเลือดบางชนิด เช่นลูคีเมีย มะเร็งต่อมน้ำเหลือง คันแม้ไม่มีผื่น เป็นคันจากระบบไม่ใช่ภูมิแพ้ทั่วไปค่ะ สาม เลือดข้นผิดปกติ ร่างกายสร้างเม็ดเลือดแดงมากเกินไป ทำให้เลือดหนืด พบบ่อยว่าคันหลังอาบน้ำอุ่น คันแบบแสบๆ ไม่มีผื่น คันลึกใต้ผิวหนัง สี่ ภูมิคุ้มกันในเลือดผิดปกติ การอักเสบเรื้อรังจากโรคเลือด ส่งผลให้ร่างกายหลั่งไซโตไคน์ที่จะมากระตุ้นเส้นประสาทรับความรู้สึกคันนั่นเองค่ะ หากเลือดผิดปกติ ส่งผลต่อทุกอวัยวะโดยตรงค่ะ ลดความเสี่ยงโรคเรื้อรัง โดยเลือดที่สมดุล อย่าละเลยปัญหาสุขภาพที่เกิดจากเลือดในวันนี้ค่ะ เพราะอาจพัฒนาไปเป็นโรคร้ายได้ในอนาคต เลือดเป็นสิ่งพื้นฐานที่สำคัญของร่างกาย หากเลือดน้อย เลือดพร่อง เลือดจาง หรือเลือดหนืด ส่งผลให้ร่างกายเกิดความเสื่อม แก่ก่อนวัย และหากปล่อยไว้ ยังเป็นต้นเหตุของการเกิดโรค เอินเวย์ได้เลือกใช้ต้นตำรับยาสมุนไพรจีนบำรุงเลือดและเสริมสร้างพลังชี ซึ่งมีประวัติการใช้ในวงการแพทย์จีนมากว่า สองพัน ปี คัดเลือกอือเจียว ซึ่งเป็นราชายาสมุนไพรจีนบำรุงเลือด และโสมคน ราชายาบำรุงพลังชี เพื่อเสริมสร้างเลือดและพลังชีเชิงบูรณาการ ปรับปริมาณคุณภาพการไหลเวียนและความสมดุลของเลือด เพื่อให้เลือดดี สุขภาพดี เสริมสร้างพลังที่บำรุงเลือดเชิงบูรณาการ การแพทย์จีนสมัยใหม่ และนวัตกรรมสมุนไพรจีนเอินเวย์ช่วยคุณได้ค่ะ ปรึกษาทีมแพทย์จีนเอินเวย์ที่สายด่วนสุขภาพเอินเวย์ ศูนย์ สอง เจ็ด ห้า หนึ่ง สี่ สาม เก้า เก้า